หนูไม่กลัวค่ะ เพราะว่าหนูมั่นใจว่าหนูต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
A little more comfortable than she was last year on a sled. I mean, you are fly, <laughs> you're flying down a track and doing some pretty good speed. And, and last year.
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะเอาให้ได้ลำดับที่ดีๆ ให้ได้ผลงานดีๆ มาฝากคนไทยค่ะ พร้อมลงสนามค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ
เป้าหมายผมอย่างหนึ่งคือคู่แข่งครับ คู่แข่งทำให้ผมเก่งขึ้นครับ ถ้าไม่มีผมก็คงไม่ขยันที่อยากจะชนะครับทำให้ไม่หยุดซ้อมครับ แล้วก็ผลักดันอยู่ตลอดครับเป้าหมายนี้
ภารกิจต่อจากนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับผม แต่มันไม่เกินความสามารถผมแน่นอนครับ
ผมอยากครับ เจออากาศหนาวๆไม่กลัวครับ มันก็ไม่มีอะไรเกินเกินความสามารถพวกเราหรอกครับ
อยากได้เหรียญทองยูธโอลิมปิกครับ เป็นเหรียญแรกของผมแล้วก็ของประเทศไทยครับ เป็นความฝันครับ เป็นไปได้ครับ
ทุ่มสุดตัวค่ะ อยากได้เหรียญมากค่ะ หนูอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ แล้วก็ ทำให้ ประเทศไทยมีชื่อเสียงค่ะ
ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะคะ
Thailand.